สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์คนหลังข่าวในวันนี้ในช่วงของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ครับรวมทั้งสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทางรายการราชภัฏสัมพันธ์ FM 88.5 MHz ครับวันนี้ผมสยมภูอโนครับมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการมาพร้อมๆกับน้องๆนักศึกษาคนเก่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จากชมรม To be Number One ตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการมากันหลายคนเลยทีเดียวเริ่มต้นแนะนำตัวกันก่อนเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอภิชิตครามทุ่งครับหรือว่าชื่อว่าเทเท่นะครับกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์สาขานาฏศิลป์ไทยครับ
และอีกคนหนึ่งเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรชาอานนท์ชื่อเล่นมุกมิก จากสาขานาฏศิลป์ไทย คณะครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวยานะมั่นคงค่ะ ชื่อเล่นนะค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภานิดาโนโชติค่ะ ชื่อเล่นชื่อตอกแตกค่ะ ศึกษาอยู่สาขาจิตวิทยาองค์การค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาชิงดวง ชื่อเล่นแจนค่ะ กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการจัดการคณะวิทยาการจัดการค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจษฎาโพแต่ง มาจากสาขาวิชาจิตวิทยาและการแนะแนวครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายจักรพงษ์เพียรธรรมการครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับมาจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสลันศรีอรุณครับ ชื่อเล่นฮาร์ปครับ มาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศครับ
ก็มาจากหลากหลายสาขาวิชากันเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังครับอ้าวเราเริ่มต้นกันที่น้อง ชื่ออะไรน้องอะไรนะครับ
มุกมิกค่ะ
น้องมุกมิกใช่ไหมมาเป็น ชมรมนี้กี่ปีแล้วครับรู้สึกว่าจะอายุเยอะสุดนะเขาให้พูดกันเยอะ <laughs> มุกมิกนี่อยู่ มากี่ปีแล้วครับ
ปี ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วค่ะ
ปีที่สองละ
ที่เข้าร่วมโครงการ To be Number One ค่ะ
การได้มาร่วมกิจกรรม To be Number One เนี่ยคือเขาเรียกว่า Cheerleader หรือว่า Cheerleading เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะก็เป็น Dancercise อะค่ะ
Dancer Sign นะ
ค่ะ
ใช่
มันต่างกับ Cheerleader กันยังไงใครจะตอบได้บ้าง
ถ้าเกิดต่างกันยังไงนะครับชีลีเดอร์ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเต้นต่อตัวอะไรประมาณนี้ครับแต่อันนี้ก็คือเรารวมศาสตร์การเต้นทุกแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งยิมนาสติกทั้งแบบ
อ๋อนะ
waacking ทั้งการเต้นหลายๆสไตล์มารวมเป็นในครั้งนี้นะครับแต่จะไม่มีการต่อตัวให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนี้ครับ
ที่ต่อตัวสูงๆนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
อันนี้เราเรียกว่า
แดนเซอร์ไซ
แดนเซอร์ไซ
Dancersize
ใช่ครับ
การมาเข้ากิจกรรม Dancersize เนี่ยเราได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยวอันนี้ขอตอบเองประโยชน์นะครับเราได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายแข็งแรงอันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วร่างกายแข็งแรงทำให้เราได้มิตรภาพไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนที่อยู่ทีมเดียวกันหรือว่าทีมอื่นๆจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับทำให้เราได้ทั้งความรักได้ทั้งฝึกความอดทนพัฒนาตัวเองตอนแรกเต้นก็ไม่ค่อยเก่งแล้วครับพอได้มาฝึกฝึกทุกวันทุกวันทุกวันทำให้เราพัฒนาศักยภาพของตัวเองจึงทำให้ เต้นเก่งขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ครอบครัวครับเราได้ครอบครัวคือได้ครอบครัวทวิตเตอร์ของเรานี่เองครับ
ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้มิตรภาพดีๆระหว่างทั้งเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอันนี้อยู่ป
ใช่ ปีสอง
ี
สองค่ะ
2นะน้องๆปี1ก็มีอยู่
มีครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะมาที่ลูกวิกบ้างนะครับถามว่ามาเป็น
ค่ะ
ทีม 2B นี่ได้ยังไงครับมันเริ่มต้นยังไง
ค่ะ มันเป็นการสืบเนื่องจากปีที่แล้วนะคะเพราะว่าเราได้ก่อตั้งโครงการ
ครับ
To be Number One ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ก็มีน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการมากเลยค่ะ พวกเราจึงได้จัดตั้งเพื่อที่จะไปแข่งขันในระดับประเทศหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันต่างๆ นานา ที่เขาได้ให้การสนับสนุนแบบนี้ค่ะ พวกเราก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
และน้องคนอื่นๆก็เข้ามาเหมือนกัน
ใช
มีแนะนำกั่นเข้ามาบ้างไหมแบบเพื่อนชวนเพื่อนพี่ชวนน้องอะไรกันเข้ามาเข้าชมรม
ใช่ครับอันนี้มุงมิงชวนเออมุงมิงชวนมาเลยครับ
ชวนมาเลยนะนี่อยู่ปี
ค่ะ
ใช่ครับ
2 เหมือนกัน
ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
ปีสองเหมือนกัน
มุกมิกับเทนี่อยู่ปี2อยู่นาฏศิลป์ด้วย
ครับ
ค่ะ
กันหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
อ๋อก็เชิญ
ครับ
คณะเดียวกันใช่
กันมา
ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครสนใจก็เชิญน้องๆกันมานะครับ
ใช่ค่ะ
ใช
อ่ะ
่
เห็นว่าไปคว้ารางวัลหลากหลายรางวัลเลยนะ
ค่ะ
ที่ล่าสุดนี่เห็นว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นรางวัลใหญ่ระดับประเทศกันเลยอ่ะใครจะเป็นคนเล่าให้พี่เพื่อนๆคุณผู้ฟังฟังกันครับ
ค่ะมูมิกค่ะ
มุกมิกนะครับเป็นยังไงเราได้รางวัลอะไรกันครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับปีที่แล้วนะคะเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ระดับประเทศค่ะส่วนปีล่าสุดนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะระดับประเทศค่ะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทีมเราค่ะ
คือถ้าเกิดคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่ ปีที่ผ่านมามุกมิกก็เคยมาร่วมรายการกับเราตอนนั้นได้รองอันดับที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
2นะครับแล้วก็ปีนี้ได้รองอันดับที่ 1ปีหน้าอาจจะได้อันดับที่1ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะก็ขอให้
ขอบคุณล่วงหน้าครับขอบคุณครับ
ประสบความสำเร็จตามซึ่งครั้งนี้เนี่ยบรรยากาศการแข่งขันที่ล่าสุดนี่ไปแข่งที่ไหนบรรยากาศแข่งขันเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
<laughs> ค่ะส่วนปีล่าสุดนะคะเราแข่งขันกันที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งยอมรับเลยนะคะว่ากลัวมากแล้วก็ กดดันมากค่ะเพราะว่าเราต้องแข่งขันกับอีกทั้ง17ทีมจากทั่วทุกภาคอะค่ะ
ครับ
ที่เข้าไปในระดับประเทศอะค่ะ
เห็นเหมือนปีที่ผ่านมามุกบิ๊กคุยให้กับคุณผู้ฟังฟังว่าเราก็มีทีมเก่งอยู่เหมือนกันนะเหมือนคู่แข่งเราปีนี้คู่แข่งของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือว่า ทำให้เรากลัวบ้างไหม
ค่ะก็อย่างลำดับแรกเลยนะคะก็จะเป็นความพร้อมค่ะแล้วก็ลำดับที่สองก็จะมีท่ายิมนาสติกหรือว่าอะไรที่แบบ ทีมเรายังอ่อนกว่านิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือจะมองเห็นทั้งจุดเด่นและจุดด้อยของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเอ๊ะหลังจากปีที่ผ่านมาที่แข่งขันได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับปีนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1แสดงว่าเรามีการพัฒนาเรามีการเพิ่มเติมตัวไหนจากปีก่อนๆที่ผ่านมาครับ
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นการเต้นที่หลากหลายสไตล์นะคะเพราะว่ากรรมการเขาจะให้เรา เขาจะดูพัฒนาการของเราอะค่ะในแต่ละปีว่าเราจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับ เป็นกรรมการที่ติดตามเรามาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
งั้นแสดงว่าทีมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็เป็นที่สนใจเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งหลักๆติดว่าติด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจเป็น top five เลย
ใช่ค่ะ
ปีนี้เหมือนกันพอเข้าสนามปุ๊บนี่เสียงเชียร์กระหึ่มกันเลยมีคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆตามไปเชียร์กันบ้างไหมครับวันนั้นครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
มีครับ
มีอยู่เหมือนกันมีเยอะเหมือนกันกำลังใจนี่สำคัญเลย
มีค่ะ
ล้นหลามครับ
ค่ะ
ล้นหลามเลยนะครับทางโค้ชปีนี้ผู้ฝึกสอนคนเดิมอยู่ไหมครับ
ใช่ คนเดิม
คนเดิมค่ะ
ครับก็คือ ใครฝึกสอนเราอยู่ครับปีนี้
ก็ครูเออะค่ะ
ครับ
ครูเอนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ควบคุมทีมเรา
ตอนนี้ครูเอก็มาอยู่ในห้องส่งกับเราด้วยนะครั่บผม
ใช
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ครูเอก่อนครับ
โอเคคร
กล้องแพนไปัด้วยครับกล้องแพนไปด้วยครับ
บ
ครูเอก็มาอยู่ให้กำลังใจกับเราตลอดครูเอนี่ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เดิมก่อน
รุ่นพี่รุ่นแรกครับ
รุ่นพี่รุ่นแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ตอน่นี้ก็หันมาอยู่เบื้องหลังละนะ
<laughs> ใช
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่ากระโดดไม่ค่อยไหวครับ
<laughs>
นะฮะ <laughs> เรามาดูกันที่ ปีนี้เรามีท่าที่หลากหลายขึ้นเอ๊ะการแดนแบบนี้แหละเขามีการให้เกณฑ์การให้คะแนนอย่างไรกันบ้างเผื่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่เอ๊ะอ๋อเวลาไปดูแล้วก็จะได้เชียร์อย่างสนุกอ๋อได้1คะแนน2คะแนนเขาวิธีการดูยังไงบ้างครับ
ค่ะส่วนใหญ่นะคะกรรมการเขาก็ กรรมการทั้งหมดจะมีอยู่11คนค่ะในรอบนี้นะคะซึ่ง
อยู่รอบเลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะซึ่งทุกคนก็จะดูถึงความผิดพลาดของแต่ละทีมค่ะว่าทีมนี้ผิดพลาดน้อยหรือว่าผิดพลาดมากแค่ไหนค่ะ
ครับ
ทีมใดที่ผิดพลาดน้อยที่สุดก็จะคว้ารางวัลไปค่ะ
ครับอย่างของเรานี่ เราคิดว่าอะไรที่เราควรจะปรับปรุงในปีนี้เพื่อที่ปีต่อไปจะได้พร้อมกว่านี้อาจจะไปคว้าแชมป์รางวัลก็ได้
ก็น่าจะเป็นสไตล์การเต้นนะคะที่ต้องมีมากขึ้นหรือว่า skill การเต้นค่ะที่แน่นขึ้นแล้วก็ความแข็งแกร่งค่ะ
ครับพูดถึงการทำกิจกรรมนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยากจะสังเกตนะครับว่าน้องๆก็จะมีจุดซ้อมกันทุกช่วงเย็นตั้งแต่หลังเลิกเรียนมีการแบ่งเวลากันยังไงบ้าง
ค่ะ
ในการเรียนอย่างพี่ลูกนิกกับพี่เทศนี่ปี2แล้วนะปี 3 ปี
ใช่ครับ
ค่ะ
4ก็ต้องไปฝึกงานทำวิจัยกัน เคยวางกันไว้ในกลุ่มไหมครับว่าเอ๊ะถึงเวลาปี3เราก็ต้องหยุดไปอยู่เบื้องหลังต่อให้น้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมาอันนี้เขามี วงเวียนชีวิตการ เข้าชมรมกันยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ แล้วแต่เราอะครับบางทีอยู่ปีสามก็ยังเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดถึงอยู่ปีสี่ไปอะไรอย่างงี้ก็
อืมครับ
ไปเป็น staff อะครับใช่แล้วก็จะให้โอกาสรุ่นน้องต่อๆไปได้มาเต้นแต่เราก็ไม่ถอยนะครับถึงเราจบไปแล้วหรือว่าเรา ไปทำอาชีพไปประกอบอาชีพแล้วเราก็ยังมาอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าทวิตเตอร์เป็นครอบครัวจริงๆครับบางคนอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่กรุงเทพก็ส่งเงินมาช่วยสนับสนุนบางทีก็ถ้าเกิดใครอยู่กรุงเทพอยากไปแข่งรอบประเทศรุ่นพี่เขาก็ไปเชียร์ไปช่วยยกของไปช่วยซื้อน้ำช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ใช่คือเราไม่มีการทิ้งกันอยู่แล้วครับครอบครัวนี้
อืมครับใช่ไหมฮะ
มุกมิกค่ะ
เอามุกมิกนะ การจะมาเป็นชมรมเข้าร่วมชมรมเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานมาก่อนไหม
<laughs> ไม่จำเป็นค่ะแค่มีใจรักใช่ค่ะ
ไม่จำขอมีใจรักอย่างเดียวนะ ขอมีใจรักอย่างเดียวแล้วก็รับ ทุกสาขาไม่ต้องว่าเป็นชมรมนาฏศิลป์สาขา
ใช่ค่ะ
ไม่
นาฏศิลป์
ไม่ค่ะ
รับได้หมดเลย
รับหมดครับ
รับหมดค่ะ
รับหมดเลยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมดีอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบ้างครับที่ชมรายการฟังรายการนี้อยู่ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆเยาวชนของชาติแล้วก็ที่สำคัญฝากถึงเพื่อนๆเกี่ยวกับการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดนะ To Be Number One นี้ต้องเน้นเรื่องยาเสพติดเป็นสำคัญเชิญครับ
ค่ะสำหรับพวกเรานะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้กับพวกเราในวันแข่งขัน หรือว่าระหว่างช่วงการซ้อมนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่สนับสนุนให้พวกเราไปถึงรอบประเทศนะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของการเต้นเข้าเชิญมาเข้าร่วมโครงการกับพวกเราค่ะพวกเรายินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆชมรม To Be Number One ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน กลุ่มนักศึกษากลุ่มเล็กๆนะครับที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยน้องๆนักศึกษายังมีอีกหลายกลุ่มเลยนะที่มีโอกาสแต่ต้องพัฒนาตัวเองให้เทียบเท่าหรือว่าพัฒนาฝีมือให้ขึ้นต่อไปอย่างเช่น
ค่ะ
To Be Number One นี่ปีที่แล้วได้อันดับ3ปีนี้ได้อันดับ2ปีหน้าก็จะพัฒนาได้อันดับ1ทางรายการเราก็คงจะได้ร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผู้ชมครับแล้วช่วงสัมภาษณ์วันนี้ก็คงจะถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับถ้าเกิดมีน้องๆหรือว่ามีคณาจารย์หรือว่าใครก็แล้วแต่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่สร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นที่ยกย่องเชิดหน้าชูตาของมหาวิทยาลัยทางรายการก็จะนำมาสัมภาษณ์วันนี้ผมแล้วก็ทีมน้องๆจากชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จากลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย